ร่วมทำมาหากินโดย ยาสีฟันวันเดอร์สไมล์เสริมความมั่นใจทุกรอยยิ้ม เวลาเปลี่ยน มั่นใจไม่เปลี่ยน ไทรราจีน่า
นี่ มาคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมก่อนสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิน วันนี้อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าเราคลึกครื้นเป็นพิเศษเนื่องจากว่าวันพรุ่งนี้รายการผู้หญิงทำมาหากินของเราจะมีอีเวนต์ใหญ่ครั้งแรก
ผู้หญิงทำมาหากินยกครัว
ถือว่าเป็นสุดยอดงานมหกรรมอาหารรวบรวมอาหารที่แบบร้านเด็ดร้านอร่อยเอาแบบทั้งที่เคยออกในรายการผู้หญิงทำมาหากินด้วยทั้งที่ยังไม่เคยออกแล้วก็ร้านเด็ดร้านอร่อยร้านดีร้านเด็ดทั้งนั้นเลยเราจะเจอกันนะคะคุณผู้ชมค่ะที่แฟชั่นไอแลนด์ค่ะ
ชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งนะคะตั้งแต่วันพรุ่งนี้คือวันที่7พฤษภาคมจนถึงวันที่
18 พฤษภาคม
รับรองคุณผู้ชมค่ะความอร่อยความเด็ดรอคุณผู้ชมอยู่ที่แฟชั่นไอแลนด์
พรุ่งนี้
นะแม่เพราะว่าเป็นการออกอีเวนต์ครั้งแรกของพวกเรา
ข้างหลังเนี่ยเรียกว่าจัดมาให้ยั่วน้ำลายก่อนเลย
นี่ไงร้านแรกเนี่ยรู้สึกว่าเราคุ้นหน้าคุ้นตาเหลือเกิน
ถ้างานนี้ไม่มีคนนี้นะ
ไม่ได้นะ
ไม่สนุกเลยเจ๊ต๊อกแต๊กจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เหมือนกัน
ใจอ่ะดีใจได้
ดีใจดีใจ
นี่มีเวลาไปร่วมงานด้วยเหรอ
ไปค่ะต้องไปขาดไม่ได้เลยนะต้องไป
เขาบอกร้านเขาอยู่ในกระแสตลอดนะจ๊ะคุณแม่
ขนาดโควิดเป็นไง
โควิดก็อยู่ได้
ต้อง
ขอบคุณลูกค้าประจำแล้วก็ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ค่ะและที่นอกเหนืออื่นใดก็คือว่าเราดูแลลูกค้าดั่งครอบครัว
ขนาดไหนดูแลดั่งครอบครัว
อันนี้คอนเซ็ปต์
การลูกค้าติดโควิดเหรอคะเจ๊อยากกินส้มตำโอ้ส่งไปเลยค่ะให้กินเลย
เห็นไหม
จริง
ดูแลขนาด
นางดูแลถึงขนาดอยู่ไกลอยู่จังหวัดไหนนะ
อยุธยากับปทุมไกลสุด
นางมีเมนูใหม่ในช่วงโควิด
โควิดน้ำยาป่าน้ำยาป่าขาไก่ขาย1หม้อแถม1หม้อ ก็ตักตักตักไปเลยช่วยกันขายวันละ120ชุดตอนนี้ก็ยังขายนะเสาร์อาทิตย์มาทันก็ทันไม่ทันก็เป็นเรื่องของลูกค้า
ขายดิบขายดีรสชาติยังเหมือนเดิมไหม
รสชาติเหมือนเดิมค่ะ
แต่ช้า
เพิ่มเติมแต่ความอร่อยของแม่ค้า
ไอ้ตำมันไม่เท่าไหร่หรอกแต่มันแซ่บตรงนางเมานี่แหละ
เมาใช่ใช่ลูกค้าส่วนหนึ่งน่ะคือลูกค้าเมาเมาเลยนะพี่แหม่ม
ไม่ต้อง
ยังใช้มะนาวสดอยู่ไหม
มะนาวสดกระสอบละเกือบ 4,000 ช่วงนี้ค่ะ
ใช่ลูกละ10 บาทแต่เมื่อวานไป
นางยอม
น้องยอมค่ะเราเป็นกระเทยเนาะขาดทุนไม่ว่าหนังนะต้องรอยต้องลดต้องชุดต้อง
หายไม่ว่าต้องได้หน้าไว้ก่อน
ใช่อันนี้ก็ยังสับมือนะคะตอนนี้เราเพิ่มคน
ตอนนี้เพิ่มคนสับกี่คนคะ
3 คน
มีหน้าที่สับก็สับไปอย่างเงี้ยเหรอ
สับก็สับไปค่ะ
วันนี้ใช้มะละกอกิโลจ้า
ถ้าเสาร์อาทิตย์นี่ประมาณ120 โลถึง140
ตอนนี้มีเพิ่มลูกน้องนะเมื่อก่อนมีอยู่แค่ 4-5 คนตอนนี้คือ
16 ถึง 17 คนเกือบ20
จะบอกว่าร้านใหญ่โตขยายใหญ่โตมากเลย
ใช่ประมาณ20 โต๊ะถึง26 โต๊ะโต๊ะเสริมค่ะ
ยังอยู่ที่เดิมไหม
อยู่หน้าตลาดคลองละมะยมค่ะอย่างมานิดนึงเพราะลูกค้าล้นหลามจริงๆ
ได้ยังเนี่ยได้ยังได้แล้ว
กินได้ก็กินนะพี่ฮายกินไม่ได้ก็ต้องกิน
ดูมะนาวสิใส่ให้แบบประชดชีวิตมากเลย
หน้าร้านก็ใส่อย่างนี้นะ
จริงเหรอจริงเหรอ
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าผสมหรือเปล่า
เนี่ยมะนาวเยอะกว่ามะกออีกเนี่ย ดู
2 ลูกกว่ามะนาว
เนี่ยเขาตำตามเนี่ยเขาตำตามพวกเรา
ใช่
พวกเราเป็นสาวเปรี้ยว
ใช่ใช่
ถ้าอย่างนั้นบอกคุณผู้ชมนะตั้งแต่วันพรุ่งนี้มาดูกันว่านางเตรียมเครื่องไปมีอะไรบ้างนมจีนได้กินไหมในวัน
ได้กินค่ะได้ไปกินค่ะแน่นอนได้กินนมจีนนมขาไก่ค่ะ
ต้องเจอกันเจ๊ต้องตาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เล่นๆค่ะเล่นๆค่ะ เอาไปดูอีกร้านหนึ่งนะคะร้าน King's Octopus ค่ะ เคยมาในรายการเราแล้ว
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็คือเป็นปลาหมึกแบบนี้น้ำจิ้มนางก็บักมาเยอะๆอย่างนี้เลย
คุณผู้ชมบางท่านอาจจะยังไม่เคยได้ดูเนาะ
ใช่
ต้องบอกเขาเลยว่าลูกขายอะไรจ๊ะ
ขายปลาหมึกหมักซอสเกาหลีครับ King Octopus ครับ
นี่เลย
ถ้าในภาษาไทยจะชื่อว่าร้านราชาปลาหมึกครับจะออกตามงานอีเวนต์ครับงานปีละ1 ครั้งเท่านั้นครับ
เป็นปลาหมึกที่สดจริงๆจากทะเลปลาหมึกเราไปเอามาจากไหนลูก
ปลาหมึกเนี่ยมาจากเป็นทะเลพื้นบ้านครับเพราะว่าบ้านบอสอยู่เพชรบุรีครับ
โอ้โหแหล่งทะเลด้วย
ใช่ครับมีชาวบ้านเนี่ยบอสจะไปดิวทุกคนไว้หมดเลยว่าเฮ้ยเอามาส่งที่นี่นะถ้าไม่ส่งที่เนี่ยสามารถกระจายรายได้ให้ชาวบ้านด้วยจะได้ชาวบ้านจะได้มีรายได้ใน
คือลุงรับประกันเลยใช่ไหมว่าปลาหมึกของลุงเนี่ยสดแน่
สดเด้งกรอบ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเราดูว่าครับว่าเด้งไง
เต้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 ตื่นเต้น
โอ้โหกินปลาหมึกกินมะพร้าวเหรอ
อยากบอกคุณผู้ชมแบบนี้จริงๆอ่ะบอสเคยมาในรายการเราแล้วบอสก็จะเล่าว่าบ้านอยู่เพชรบุรีแล้วปลาหมึกเนี่ยก็เป็นแบบการไปออกไปหาปลาหมึกกันของป้าใช่ไหม
ใช่ครับที่บ้านมีแพครับ
เสร็จแล้วขายไปขายมานังมาขายดีก็เลยกลายเป็นต้องเอาแพของคนอื่นด้วย
ไม่พอไง
ไม่พอก็เลยต้องบอกว่าใครจับปลาหมึกได้เนี่ยให้เอามาส่งให้บอสบอสก็รับซื้อให้
โควิดทำอะไรบอสได้
ขนาดนั้น
โควิดทำอะไรผมไม่ได้ครับโควิดเราขายได้เพราะว่าเรามีหน้าร้านอยู่ที่ตลาดนัดจตุจักรครับแล้วก็มีแฟรนไชส์อยู่ประมาณ50 สาขาตอนนี้ครับ
ใช้ปลาหมึกอาทิตย์หนึ่งเท่าไหร่
อาทิตย์หนึ่งประมาณ1 ตันถึง2 ตันครับ
คือแพของป้าอย่างเดียวไม่พอละ ชาวประมงก็คือคนละแวกเพื่อนบ้านก็คือช่วยสนับสนุนกัน
ใช่ครับ
ก็เอามาส่งให้บอสได้คือเราขายแบบไหนคนมาซื้อหรือ Delivery เอา
มีทั้งสองแบบครับ Delivery เราก็มีครับเพราะว่าเราดีลกับพวกไรเดอร์ต่างๆไว้แล้วครับหรือว่าถ้ามาที่ร้านก็คือมากินที่ตลาดนั้นจะเป็นสาขาหลักครับกรอบอร่อยเด้งแน่นอนครับน้ำจิ้มรสแซ่บครับ
จำได้ไหมว่า
เป็นไงเด้งไหม
สดมาก
ที่บอสมาออกรายการเราอะเห็นบอกว่านางบอกว่ามีหนี้มีสินเนาะเนี่ย
นี่เยอะกว่าเดิมไหมครับนี่เยอะกว่าเดิมไหมครับ
อะไรอะ
เพราะว่าเรามีการกระจายสาขากระจายทำแบรนด์ถ้วยทำแบรนด์ถุงทำทุกอย่างให้มันพัฒนามากยิ่งขึ้นครับ
เรื่องของราคาล่ะลูกหนูขายยังไง
เนี่ยอย่างที่พี่ไฮ
กินอันนี้
อันนี้ราคานี้จะเป็นถ้วยไซส์ XL ราคา200 บาทครับอันนี้เป็นถุงขนาด1โลครับ1โลราคาอยู่ที่370 บาทครับ
ก็คือถ้าใครอยากจะซื้อแบบนี้ก็เอาไปซื้อกินทำกินได้เลย
สามารถสั่งทางเพจชื่อว่าราชาปลาหมึกสั่งได้เลยครับ
แล้วก็เอาไปทำยังไงกินลูก
เนี่ยคือหมักเราหมักซอสเกาหลีมาเรียบร้อยแล้วลูกค้าที่ซื้อไปสามารถเอามาปรุงนึ่งลวกทอดยำทำได้ทุกอย่างเลย
ได้หมดเลยไปพร้อมน้ำจิ้มไหมลูกหรือว่าต้องซื้อต่างหาก
น้ำจิ้มเราจะมีขายแยกครับเพราะว่าน้ำจิ้มเนี่ยเป็นสูตรของทางร้านโดยเฉพาะถ้าใครไม่สั่งน้ำจิ้มทางร้านคือพลาดมากครับ
โอ้พลาดจริงพลาดจริง
แต่วันนี้นะโบ๊ทไม่ได้มาแค่ปลาหมึกอย่างเดียวนะจ๊ะ
อะไรคะ
วันนี้เขามีสิ่งที่เขาได้คิดขึ้นมาใหม่
อะไร
แต่ยังไม่สำเร็จลุล่วงด้วยดีนะแต่เขาเอามาให้พวกเราลองดูก่อน
ลองชิมลองชิม
คอนด็อกครับคุณแม่
ฮอนด็อกครับฮอนด็อก
มันคืออะไร
อันนี้คือฮอนด็อกครับในจะมีไส้กรอกแล้วก็ชีสครับอยู่ที่รสชาติเราจะมีฮอนด็อกไส้กรอกฮอนด็อกชีสฮอนด็อกจะเคลือบมาม่าแต่เราเอามายังไม่หมดครับเพราะว่าอยู่ในการพัฒนาครับ
แล้วที่หนูเอามานั่นคือ
อันนี้ฮอนด็อกชีสครับ
แล้วเวลากินน่ะลูกทำไง
ราดซอสได้เลยครับ
หนูไปเอาสูตรมาจากไหน
ลองสิตัก
ลองผิดลองถูกทำกันนัวเนียไปหมดครับจนกว่าจะได้สูตรมา
แต่นี่คือสำเร็จแล้วใช่ไหม
สำเร็จครับ
กัดลองสิเสี่ยงตายดูตัก
หมายถึงอีเวนต์ครั้งนี้บอสจะเอาไอ้นี่ไปด้วยไหม
เอาไปแน่นอน 100% ครับต้องไปลอง
เยี่ยม
นี่คุณผู้ชมคะในอีเวนต์นะคุณผู้ชมจะได้กินทั้งปลาหมึกแล้วก็มี corn dog นางต้องไปด้วยนี่คุณผู้ชมคะถ้าอยากสนุกกับบอสให้ไปนะเขาอยู่ตั้งแต่วันที่ 7 จนถึงวันที่ 18 พฤษภาคมเลยนะเขาอยู่ยาว
เขาอยู่ เลย
พี่ไฮต๊อกแต๊กอยากชิมด้วย
หนูสู้พี่ไฮไม่ไหวหนูก็ให้พี่ไฮชิมดีกว่าค่ะ
ยอมใช่ไหม
ยอมค่ะยอม
อร่อยมาก
เหรอมันเข้ากัน
มันมีความเค็มเนาะ
มันเข้ากันพี่ไฮ
นัวมัน
ใช่ได้ยังได้ยัง
ตักเลิศ
ต้องยอม
อันนี้ถือว่าถ้าอยากกินเมนูเดียวกับพี่ไฮต้องไปเจอกันที่แฟชั่นไอแลนด์นะคะ
ผ่านบอกเลยว่าผ่าน
ขอบคุณน้องบอสต่อไปเป็นน้องใหม่คุณผู้ชมขาเจ้านี้ยังไม่เคยมาในรายการเราแต่จะไปในงานขอต้อนรับซาลาเปาทับหลีเจติ้งค่ะ
งานอีเวนต์ของผู้หญิงทำมาหากินพรุ่งนี้ค่ะเจอกับบูธพ่อขาแซ่บแม่ขาจี๊ดจ้าสองท่านนี้ได้เลยแซ่บทั้งคนแซ่บทั้งอาหารจริงๆ confirm ยังไม่หมดนะคะคุณผู้ชมเพราะเรายกทัพความอร่อยมาเพิ่มอีกกับร้านซาลาเปาทับหลี แค่ชื่อก็การันตีแล้วใช่ไหมว่าเด็ดแน่ๆพักกันแป๊บเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ามาชิม
ตาม
อะไร นี่ เอาตัก แบบว่า อยากแบบว่าอยากแต่งหน้าให้แบบว่าให้ดูเด็กลงอะไรอย่างเงี้ย โอเคป่ะล่ะ
เขาให้แต่งหน้าเด็กไม่ได้ให้เป็นตัวเด็ก
ก็แต่งหน้าเด็กก็ต้องแบบว่าทำตัวแบบ
ต้องแอบแบ๊วด้วยเหรอ
ต้องแอบแบ๊ว
ทำใจได้นะถ้าเป็นเด็กวัยรุ่นทำอ่ะพวกเราเลข5กันแล้วคุณผู้ชมค่ะเวลาเราจะสวยอ่ะเราต้องคำนึงถึงอันนึงสวยสมวัยเคยได้ยินคำนี้ไหม แขกรับเชิญของเราคนนี้เป็นดาราเป็นทุกอย่างแล้วเลข7แล้วแต่สวยสมวัยคำว่าสวยสมวัยมันต้องยังไง
มันดูดีมาก
บางคนไม่รู้นะไอ้คำว่าสวยสมวัยเป็นยังไง
ไม่รู้วันนี้แหละคุณจะได้รู้ขอต้อนรับแม่ก้อยทาริกาค่ะ
ยังแข็งแรงอยู่
เห็นไหมสวยสมวัยไหมยังเด็กอยู่ด้วยนะ
อารมณ์ดี
อารมณ์ดี
กลัวมันอ๋อยกลัวมันอ๋อย
ช่วงนี้มันเป็นช่วงของคน ยุคคนสูงวัยจริงๆและแม่จะบอกว่าคนสูงวัยบางคนจะบอกว่า อยู่แต่บ้านไม่ออกไปไหนคิดอย่างนั้นไม่ได้เลยนะเดี๋ยวนี้มันมีนี่วิดีโอคอลลูกหลานเห็นว่าแม่ทำไมหน้าตาดูคล้ำคล้ำเครียดอย่างนี้นะแล้วก็แบบทำไมถึงริ้วรอยเยอะไม่ได้เราต้องดูแลตัวเองและแม่จะบอกเลยว่าผิวหน้าขนาดเรานะแย่ขนาดเราแล้วก็อายุขนาดเราเนี่ยนะพอเราอายุมากขึ้นนะผิวหน้ามันก็มีปัญหาเยอะขึ้นพอเราปล่อยตัวอะไรจะเกิดขึ้นคุณผู้ชมคะนี่นะคะริ้วรอยตีนกามันก็มาริ้วที่หน้าผากไม่ต้องนับเลยแล้วก็แก้มที่มันเริ่มหย่อนคล้อยมันก็เลยทำให้เราเนี่ยมีร่องแก้มและปัญหาอย่างวัยเราเนี่ยมันไม่ต่างกันนะคะแห้งมากถึงมากที่สุดแล้วหน้าที่มันกระดำกระด่างเนี่ยอันนี้ที่มันทำให้หน้าเราเนี่ยมันหมองคล้ำเราเนี่ยต้องหาตัวช่วยค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ต้องคือครีมไงครีมที่มาดูแลผิวหน้าเราแล้วครีมทั่วไปนะมีแต่ครีมของคนอายุ 30-40 ไอ้ความแห้งความชุ่มชื้นอ่ะมันไม่พอกับเราหานะคะหาจนกระทั่งแม่มาเจอครีม Promise ตัวนี้ค่ะนี่เขาบอกว่าทำมาเพื่อคนที่สูงวัยแล้วก็ผิวแห้งมากๆแม่เห็นกระปุกครีมแม่ชอบใจก่อนเลยเพราะมันสวยใช่ แล้วนี่เนื้อครีมข้างในนะคะมันขาวข้นแล้วก็มันมีกลิ่นหอมอ่อนๆและมันไม่เหนียวเหนอะหนะแม่จะลองให้ดูนี่ค่ะนี่มันซึมสู่ผิวเราได้ดีและเร็วมากแต่เนื้อครีมมันไม่ได้หายไปไหนนะคะมันอุ้มผิวเราอยู่ให้มีความนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นแล้วครีมตัวนี้เนี่ยนะใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนใช้ได้ทั่วทั้งหน้าเลยมาถึงคอได้เลย
ตรงใต้ตา
ได้หมดเลยนี่มาถึงอย่างนี้เลยแล้วก็ถึงคออย่างนี้เลยค่ะแล้วคืนแรกที่แม่ใช้นะแม่ก็ใช้ก่อนนอนพอตื่นเช้าขึ้นมา นอกจากไม่แพ้นะแล้วก็มีความรู้สึกเลยค่ะว่าหน้ามันมีความนุ่มนี่นุ่มเนี่ยติดอยู่กับหน้าเลยแม่ก็สบายใจที่จะใช้ต่อใช้เช้าเย็นเช้าเย็นมาจนพักใหญ่ๆเพื่อนสนิทแม่เนี่ยทักเลยว่า ผิวหน้าเธอมันแลดูกระจ่างใสขึ้นแล้วพอหน้าเรามีความนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นเนี่ยนะริ้วรอยตีนกามันก็ไม่กล้ามาเลยนะแล้วจะบอกว่าเราเนี่ยต้องใช้เขาอย่างสม่ำเสมอเราต้องให้เวลาเขาเพราะเราปล่อยปละละเลยเขามานานมากนี่แล้วแม่จะบอกว่าแม่ใช้มาเกือบ2 ปีแล้วนะ
ว้าว
แม่70ผิวหน้าแม่เมื่อก่อนแห้งมากเดี๋ยวนี้ผิวหน้าดูดีขึ้นแล้วนี่ดูสิเห็นไหม ถ้าเผื่อว่าเห็นรูปเมื่อกี้นะว่ามันแห้ง
มันคนละเรื่องเลยนะคะแม่กับรูปเมื่อกี้
ใช่หน้ามันแลดูกระจ่างใสขึ้นจริงๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยแม่ก็อยากจะบอกว่ามีของดีๆมาให้ชื่นชมกันเนี่ยทุกคนเนี่ยก็ต้องทำตามแม่แล้วล่ะค่ะคือใช้ Promise นะคะวันนี้มารายการลูกๆอีกครั้งหนึ่งเนี่ยแม่ก็เลยมีโปรที่น่ารักน่ารักสะพายกระเป๋ามาฝาก หยิบโทรศัพท์หยิบแว่นตากดช่วยกันกดเลยนะคะ จองให้ทันสิทธิ์นะคะ1577เรื่องเงินคุยกันที่หลังค่ะเตรียมพร้อมนะคะ โทรมาเดี๋ยวนี้เลยค่ะที่1577หรือ @line promise PROMYS คุณผู้ชมจะได้ครีม1กระปุกแถม1กระปุก2กระปุกเนี่ยปกติแล้ว 5,800 บาทนะพิเศษอีกถ้าเผื่อว่าโทรมาทัน100สายนะคะรับฟรีไปเลยค่ะของฟรีๆอีก3ชิ้นนี่
ว้าว
โฟมล้างหน้า1ครีมกันแดด1และกระเป๋ากิ๊บเก๋น่ารักอย่างนี้ฟรีๆเลยค่ะ
น่ารักมาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมขาซื้อ2แถมไปอีก3นะคะปกติแล้วทั้งหมดเนี่ย 9,490 บาทคุณแม่ให้ในราคา 2,690 บาทครบเซตเลยทั้งบำรุงป้องกันและทำความสะอาดใช้ได้หมดนาน3เดือนตกวันละ20กว่าบาทซื้อ2แถม3 2,690 บาทแค่โทรมาที่1577เท่านั้นค่ะคุณลูกคุณหลานคะซื้อเถอะค่ะซื้อไปฝากคุณแม่ญาติผู้ใหญ่ผู้สูงอายุอย่าปล่อยให้เขาเนี่ยเหี่ยวเฉาหน้าตามหม่นหมองอยู่กับบ้านนะคะ แล้วทุกคนเนี่ยจะดูดีขึ้นมากเลยค่ะแล้วชื่นใจแล้วเคล็ดลับนะคะ ซื้อให้เนี่ยยิ่ง happy ใหญ่เลยค่ะถ้าควักตังค์ซื้อเองยังคิดนู่นนิดเนี่ยลูกหลานค่ะซื้อให้เลยก็ยิ่งเป็นหลานรักลูกรักนะคะโทรอีกทีหนึ่ง1577 หรือ add ไลน์ Promise คุณผู้ชมจะได้ครีม1กระปุกแถม1กระปุกและก็แถมอีก3ชิ้นนะคะก็คือโฟมล้างหน้า1ครีมกันแดด1กระเป๋าน่ารักน่ารักอีก1ใบทั้งหมดเนี้ย 9,490 บาทคุณแม่ให้จ่ายแค่ 2,690 บาทไม่ต้องกังวลเรื่องเงินคุยกับ call center ได้เลยค่ะพร้อมตอนไหนจ่ายตอนนั้นแค่โทรมาให้ติดคือ1577เท่านั้นเองดูแล้วชอบใจแล้วใช่ไหมคะดูพี่โยทัศวรรณเมื่อก่อนเนี้ยเคยปล่อยตัวปล่อยผิวหน้าแห้งเหมือนกันค่ะเดี๋ยวนี้ใช้ก็ยังมาเป็นผู้แนะนำต่อแล้วก็ปุ๊ปิยมาศเพื่อนรักกันมากอันนี้เพื่อนบอกต่อเลยค่ะเธอลองใช้ดูแล้วเธอจะชื่นใจแล้วลูกค้าเราหลายๆคนเลยนะคะใช้มาพร้อมกับแม่เลยค่ะ2 ปีเหมือนกันทุกคนมีความสุขหน้าตาเนี่ยดูอิ่มเอิบและจะบอกว่าทุกคนยืนยันเลยค่ะว่า Promise เนี่ยเป็นตัวเดียวเลยค่ะที่ทำมาเพื่อคนที่ผิวแห้งมากๆอย่างพวกเราเดี๋ยวหมดนะคะ100สายรีบกดเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
คุณแม่ขาหมดแล้วค่ะไม่ใช่เดี๋ยวค่ะ
ถ้าอย่างนั้นพิเศษที่สุดแล้วนะคะ
ขอเพิ่ม
เอาโควต้าแม่เลยนะคะให้อีก100สายสุดท้ายเลยนะคะรีบโทรให้ทันโปรนี้คุ้มมากๆเลยค่ะ1577หรือ add ไลน์ Promise คุณผู้ชมจะได้ครีม1กระปุกแถม1กระปุกโฟมล้างหน้า1ครีมกันแดด1และกระเป๋าน่ารักน่ารักนี้อีก1ใบซื้อ2แถม3เป็น5ชิ้นปกติแล้ว 9,490 บาทจ่ายแค่ 2,690 บาทไม่ต้องกังวลเรื่องเงินนะคะโทรมาให้ติด1577ก็ได้สิทธิ์แล้วนะคะส่งฟรีทั่วประเทศรูดบัตรได้ของถึงมือก่อนค่อยจ่ายนับให้ครบก่อนนะคะอย่าลังเลค่ะ1577แล้วคุณแม่เนี่ยมีความคับแค้นใจอยากจะระบายได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
คือเวลานี้เนี่ยมันมีคนแอบอ้างเอาแม่กับโยเนี่ยเอารูปเนี่ยของที่เราดูแลกับ Promise เนี่ยไปโฆษณาก็อยากมาย้ำกับท่านผู้ชมนะคะว่าครีมที่แอบอ้างเอาก้อยกับโยไปซึ่งไม่ใช่ครีมกระปุกแบบนี้นะคะไม่ใช่ชื่อ Promise แบบนี้แอบอ้างทั้งหมดของปลอมทั้งสิ้น
ถ้าคุณผู้ชมอยากจะซื้อของจริงนะคะคุณต้องกด1577เท่านั้น
1577ค่ะแล้วบอกเลยค่ะว่าโปรคุณธาริกาค่ะ
เราได้โปรดีๆเราได้เคล็ดลับดีๆและเราได้ Product ดีๆวันนี้ขอบคุณแม่ก้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนคุณผู้ชมค่ะความอร่อยรอเราอยู่ช่วงหน้าค่ะ
ร่วมทำมาหากินโดยแผ่นแปะบรรเทาปวด SOS Plus Far Infrared Patch ติดแน่นแปะง่ายคลายปวด
เจ้านี้ยังไม่เคยมาในรายการเราแต่จะไปในงานขอต้อนรับซาลาเปาทับหลีเจติ้งค่ะ ว้าว
น่ากินมาก
ถ้าพูดถึงซาลาเปาถ้าคุณบอกว่าซาลาเปาทับหลีคุณจะนึกยังไง
โอ้โหอันนี้คือต้องบอกเลยว่าเป็นแบบขึ้นชื่อของเขาเลย
แล้วก็ไส้เยอะ
แล้ว ไส้เยอะ
แป้งนุ่มแป้งบาง
เข้มข้น เข้มข้น
ไว้ถึงพรุ่งนี้ก็ยังนุ่มอยู่ค่ะ
มีไส้อะไรบ้างคะ
มีไส้อะไรบ้างพี่ติ๊ก
จะมีหมูสับค่ะไส้ครีมนี่แป้งผสมฟักทองนะคะมันม่วงเห็ดรวมงาดำแล้วก็จะมีถั่วดำ
ทับหลีนี่นะเขาขึ้นชื่อเรื่องซาลาเปาเราชอบมาก
ในงานนี้พิเศษนะคะ5 ลูก100 เดียว
5 ลูก100 เดียว
แล้วปกติพี่ติ้งขายไง
22 บาทค่ะ
มีน้ำจิ้มด้วยพี่ติ้งค่ะ
เอาแล้วจิ้มยังไงอ่ะ
พี่ตั๊กเคยจิ้มไหมคะ
เดี๋ยวนะกินซาลาเปาแล้วไม่จิ้มเนี่ยเหรอพี่
ใช่ค่ะมันจะเป็นสูตรทับหลีคือมันจะไม่เลี่ยนอร่อย
หนูขโมยมาลูกได้ไหมอ่ะ
ได้
จิ้มแล้วอร่อยไหม
อร่อยแม่จิ้ม
ไม่จิ้มว่าอร่อยแล้วพอจิ้มแล้วเป็นยังไง
ก็อร่อยอีกแบบนึง
ในงานจะมีขนมจีบด้วย
ใช่ค่ะนี่ค่ะ
ขนมจีบของเราเด็ดยังไงคะ
จีบสวยมาก
มันก็จะเป็นแบบจีบมือนะคะแล้วก็หมูนี่จะนุ่ม
แน่น
หมูแน่นๆ
จุดเด่นก็คือทานกับน้ำจิ้มนี่ค่ะมันจะไม่เลี่ยน
ได้สองน้ำจิ้มเลยพี่ติ้งเป็นคนทับหลีไหมคะ
ใช่ค่ะอยู่ทับหลีระนอง
ตั้งแต่กำเนิดเลย
ใช่ค่ะ
สูตรเนี่ยมันเป็นสูตรของใครอ่ะ
เป็นสูตรของพี่น้องชาวจีนสองคนค่ะที่อพยพมาประมาณเกือบ100 ปีแล้วอะค่ะแล้วก็แพร่ให้กับคนในหมู่บ้านได้มีอาชีพทำ
คือแถบนั้นน่ะทำได้หมดเนาะใช่ไหมพี่ติ้ง
คือทุกคนเป็นซาลาเปาขนมจีบทับหลีหมดเลยไปตรงนั้นทั้งเส้นเลยเนาะเห็นบอกว่าทำขายตั้งแต่เด็กๆเลย
ใช่ค่ะก่อนไปโรงเรียนก็ต้องขายซาลาเปากลับมาก็ขายซาลาเปาอีกค่ะ
และที่เด็ดกว่านั้นพี่ติ้งเป็นหญิงแกร่งมากทำเองขายเองและมีสาขาทั้งหมด
เกือบ20 สาขา
ด้วยดูแลทั้งหมด20 สาขาด้วยตัวเองทำได้ยังไงอ่ะ
ก็ไม่ค่อยได้นอนพักผ่อนน้อยมาก
แล้วตอนนี้มีคนช่วยยัง
ตอนนี้มีแล้วค่ะมีพนักงานขับรถมีส่งของครบหมดแล้วค่ะ
นี่ไม่ได้มาแค่ซาลาเปาขนมจีบนะจ๊ะอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งที่เป็น
นี่ไง
ของโปรดของดิฉันทุเรียนกวน100 ปี
ค่ะเป็น
อันนี้กวนมาแล้วถึง100 ปีเหรอฮะ
ต้นทุเรียนค่ะเป็นแบบเป็นทุเรียนพันธุ์พื้นบ้านใช่มันจะมีเฉพาะภาคใต้แล้วก็มันจะอยู่ในสวนยางบนเขาตีนเขาแล้วก็ต้องรอให้หล่นค่ะเพราะมันขึ้นไม่ได้ต้นนึงประมาณ100 กว่าปีอ่ะอร่อยมากมันจะเหนียวนุ่มแล้วก็
ไม่เชื่อ
มัน
พี่ติ้งหยิบให้กินหน่อย
ตราบใดที่ยังไม่ได้ชิมไม่เชื่อ
อร่อยมาก
เนาะแล้วต้นทุเรียน100 ปีอะมันเก่าแก่
ใช้เวลากวนนานมากค่ะ
เหรอพี่เหรอ
สมัยโบราณนี่ต้องใช้ผู้ชายแบบตัวใหญ่ๆ
แข็งแรง
ใช่ใช่
มันต้องอย่างนี้นะมันน้อยไป
ดูมันตักไม่เกรงใจแม่ค้าเลย
จริงน้อย
มาก
ไม่รู้จะไปเคี้ยวยังไงแกบอก
โหมาก
ทุเรียนล้วนๆเลยค่ะ
เป็นไงพี่ตั๊กเป็นไงเล่าสิสวรรค์
สวรรค์นะครับสวรรค์
ในงานจะมีไหมจ๊ะ
มีค่ะ
ห่อเท่าไหร่
200 บาทค่ะ
ไม่แพงด้วย
200 บาทพี่ตั๊ก
ใช้ทุเรียนเป็นเข่งเล็กๆเลยนะคะเวลาแกะออกมา
เพราะใช้แต่ทุเรียนเยอะ
ใช่เพราะทุเรียนใต้อะมันจะเม็ดโตแล้วก็เนื้อน้อยมาก
สายทุเรียนต้องไปเจอกันในงานนะ
กินแล้วแม่จ๋า เนื้อทุเรียนที่หนูอยากได้ อร่อยมาก
ใช่แล้วมันไม่หวานแบบแหลมด้วยนะมันหวานแบบอร่อยอร่อยนี่เลยฮะ
กะปิ กุ้งล้วนอันนี้คุณลุงทำเองลุงนี่ต้องแบบออกทะเลไปไกลมากกว่าจะได้กุ้งตัวใหญ่มา
เอาใช้กุ้งตัวใหญ่
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอามาทำเป็น
คือหมักไปเลยไม่ได้บดค่ะตามันก็จะไม่แตกแล้วสีมันก็จะไม่ดำ
กลิ่นหอมมากอ่ะ
เขาบอกกะปิที่ระนองก็เลิศนะนี่คือวิธีของเฉพาะพื้นถิ่น
ใช่กะปิระนองนี่จะขึ้นชื่อที่สุดใน
ใช่ใช่หนูเคยได้ยินจริงเขาบอกว่ากะปิระนองอร่อย
ขายกระปุกเท่าไหร่
100 เดียวค่ะ
ในงานมีไหม
มีค่ะ ส่งมาเฉพาะงานนี้เลยให้ลุงทำพิเศษเลย
ให้ลุงทำพิเศษเลย
นี่ทำสดๆแล้วมาเลยเพราะเรารู้แม่นี่คือกะปิใหม่นะ
ใช่มันจะออกสีอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วกินแม่กินแบบกำลังดีเลย
จิ้มทำมะม่วงน้ำปลาหวานอร่อย
เนาะใช่ไหมเนาะไม่จริงเนาะ
มันจะหอมนะหอมกลิ่นเคยนะ
ใช่
คุณผู้ชมค่ะทั้งหมดเนี่ย พี่ติ้งเตรียมไว้แล้วสำหรับไปที่งานโดยเฉพาะอย่างนี้ถ้าใครชอบของบางอย่างไม่ได้มีเยอะลองไปต้นๆดูตั้งแต่ร้านตั้งแต่วันที่7เริ่มตั้งแต่7 8 9 10 11นี้เลยของยังจะมีอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากลัวว่าจะพลาดหรือผิดหวังให้รีบไปแต่เนิ่นๆทั้งหมดที่มาเนี่ยเพียงแค่3ร้านเท่านั้น
นะจ๊ะ
ยังมีร้านอื่นๆอีกต้องบอกคุณผู้ชมค่ะยังมีสตรีทฟู้ดยังมี ร้านอีกเยอะมากเลยเป็นพื้นที่แห่งความสุขเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าคุณไปในงานนี้ที่แฟชั่นไอแลนด์ชั้นหนึ่งนะเอาตั้งแต่วันที่7ถึงวันที่18พฤษภาคมนะคุณจะได้ครบทุกอย่างและดูอย่างพี่ต๊อกแต๊กดิจะไปให้ความบันเทิงตอนนี้สับมะละกอไว้ให้ทิ้งอ่ะ
เอาไว้ให้โปรยนี่ไปสร้างความบันเทิง
ไปอุดหนุนกันคุณผู้ชมค่ะแล้วเจอกับพวกเราให้ครบแก๊งเลยนะวันที่7หนูแหม่มกับพี่ bobby ไปวันที่9ไปครบแก๊งเลยจ้ะ
อยากจะไปช่วยพ่อค้าแม่ค้านะเชิญเลยเขาบอกว่างานนี้รับรองไม่ผิดหวังเลยนะฮะไปกันเยอะๆ
แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณทั้ง3ร้านและเจอกันวันงานค่ะ ขอบคุณเจอกันวันงานค่ะคุณผู้ชมค่ะไปสนุกสนานกันเนาะ
ใช่คำคมนะคะ คนน่ารักกว่าเราอ่ะ
มีเยอะ
มีเยอะ แต่คนน่ารักแล้วกินเยอะ มีแค่เราคนเดียว
แต่น่ารักป่ะล่ะ
น่ารักป่ะล่ะ อะไรไม่น่ารักหรอ
ใจเย็นใจเย็นหมดเวลาแล้วคุณผู้ชมค่ะแล้วเจอกันที่แฟชั่นไอแลนด์ชั้น1ค่ะเรารอคุณผู้ชมอยู่แล้วเจอกับรายการผู้หญิงทำมาหากินได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางช่องวัน31วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ